โดนแล้วบ่ได้ถ่ายอันฟักทองเด้อจ้ะตอนนี้ก็ใกล้จะวายแล้วจ้ะเด้อต้นเพิ่นก็เริ่ม อันนี้แล้วจ้ะใบเบยยัง เริ่มจะ ยังมีให้กินอยู่เด้อจ้ะเด้อนี่กำลังอันนี้อยู่ ยังมีอยู่แต่ว่าหันใกล้จะเบิดแล้วจ้ะเหลืออยู่ประมาณจักหน่วยแล้วนี่ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณห้าลูกเด้อจ้าใกล้จะวายแล้วจ้ะ คือสิบ่มีลูกต่อไปอีกแล้วจ้ะลูกนี้ ออกล่าสุดแล้วเด้อลูกนี้ มี ยังได้กินอยู่บ่อยู่บ้านก็ยังเหลืออีกอยู่เก็บไปไว้มันแก่แล้วเนาะ มันนี่เป็นออกล่าสุดแล้วจ้ะอีกต้น ยังบ่ทันได้แก่อยู่จ้ะมันนี้ยังอ่อนกำลังแกงแล้วจ้ะ